สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำความเข้าใจกันเนาะเกี่ยวกับกระบวนการออกเสียงนะคะ articulation process นั่นเอง ในส่วนนี้นะคะการสื่อสารของมนุษย์เนี่ยมันเป็นการสื่อสารที่ใช้เสียงเป็นสำคัญเลย นักภาษาศาสตร์เนี่ยเขาจึงศึกษาวิธีการที่มนุษย์ผลิตเสียงที่ใช้ในภาษานะคะ เรียกการศึกษานี้ว่าสัทศาสตร์นะคะ หรือว่า phonetics นั่นเอง และเรียกนักภาษาศาสตร์นะคะ ที่สนใจในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องสัทศาสตร์เนี่ยว่านักสัทศาสตร์นั่นเองหรือว่า phoneticians นะคะ สาขาย่อยของสัทศาสตร์ที่ศึกษากระบวนการการออกเสียงของมนุษย์เนี่ยเราเรียกว่าสรีรสัทศาสตร์นะคะ หรือว่า articulatory phonetics นั่นเองค่ะ ในส่วนของสรีรสัทศาสตร์นะคะ เป็นการศึกษาของระบบอวัยวะที่ใช้ในการเปล่งเสียงออกมานั่นเอง โดยที่ศึกษาว่าในขณะที่มนุษย์เปล่งเสียงพูดนั้นเนี่ยมีอวัยวะใดบ้างเนาะที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นกระบังลมนะคะ ปอดหลอดลม หรือว่าเป็นอวัยวะต่างๆเนี่ยที่ทำให้เกิดกระแสลมขึ้นมาเนี่ยเช่นในส่วนของกล่องเสียงเนาะก็เป็นอวัยวะที่ควบคุมคุณภาพของเสียงนะคะ หรือว่า voice quality นั่นเอง ซึ่งสรีระสัทศาสตร์นะคะ แบ่งกระบวนการออกเสียงเนี่ยเป็น สี่ ขั้นตอนหลักด้วยกันอะอย่างแรกเลยเราเรียกว่ากระบวนการกระแสลมนะคะ airstream process นั่นเอง และกระบวนการทำงานของเส้นเสียงนะคะ phonation process ค่ะ แล้วก็กระบวนการทำงานของเพดาเพดานอ่อนเนาะ oral nasal process ค่ะ กระบวนการการทำงานอวัยวะในช่องปากนะคะ articulatory process นั่นเองเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันที่กระบวนการกระแสลมนะคะ airstream process นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นการผลิตกระแสลมนะคะ เพื่อใช้ในการดัดแปลงทำให้เกิดเป็นเสียงเนาะ ซึ่งเสียงในภาษามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้กระแสลมที่มีต้นกำเนิดมาจากปอดนั่นเองนะคะ เราเรียกว่ากระแสลมจากปอดหรือว่า pulmonic นั่นเอง โดยกระบวนการหายใจนะคะ respiratory process เนี่ยจะเป็นกระแสลมที่ใช้ในการออกเสียงจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ออกจากปอดนะคะ หรือว่าเรียกว่า egressive เป็นส่วนใหญ่นั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ กระแสลมที่ใช้ในการออกเสียงอาจจะมาจากอีกสองแหล่งกระแสลมด้วยกัน เราเรียกว่ากล่องเสียงนะคะ กับเพดานอ่อน เราเรียกทั้งสองแบบนี้เนี่ยว่ากระแสลมที่ไม่ได้มาจากปอดนะคะ หรือว่า non pulmonic นั่นเอง ซึ่งมันจะมีการใช้น้อยอ่าพบได้ในบางภาษา เช่น เสียงเดาะลิ้นนะคะ clicks นั่นเอง หรือว่าการเลียนแบบการส่งจูบของเด็กที่เรียกว่าเสียง bilabial clicks นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ กระบวนการทำงานของเส้นเสียงเนาะ phonation process นะคะ จะเป็นในส่วนของเส้นเสียงนะคะ หรือว่าเรียกว่า vocal cord หรือว่า fold นั่นเอง ก็จะมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อสองส่วนเนาะตั้งอยู่ภายในกล่องเสียง หรือที่เราเรียกว่า voice box หรือ larynx นั่นเอง บริเวณเหนือหลอดลมนะคะ มีหน้าที่หลักในการป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยตกเข้าไปในหลอดลมนั่นเองนะคะ ในการออกเสียงเส้นเสียงเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ในลักษณะที่แตกต่างกันเนาะ ก็จะมี สี่ ลักษณะสำคัญนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เส้นเสียงเปิดกว้างนะคะ หรือเรียกว่า open glottis นะคะ สอง เส้นเสียงปิด closed glottis ค่ะ สาม เส้นเสียงปิดเปิดอ่า glottis on vibration นะคะ และ สี่ เสียงชิดกัน narrow glottis นั่นเอง มาเริ่มที่อย่างแรกเลยหนึ่งนะคะ เส้นเสียงเปิดกว้างหรือว่า open glottis ของเราเนี่ย เส้นเสียงทั้งสองเส้นนะคะ มีการแยกออกจากกันคล้ายกับประตูที่มันเปิดอยู่ทำให้ลมมันทำไม ก็ผ่านได้สะดวกนั่นเอง ซึ่งลักษณะอาการนี้จะเป็นการที่มีการหายใจเข้าออกตามปกติเลย เสียงก็มีการออกเสียงแบบเส้นเสียงเปิดกว้าง โดยเสียงที่มันไม่ได้สั่นนะคะ เราเรียกว่าเสียงไม่ก้องนะคะ หรือว่าเสียงอุโฆษะ เรียกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า voiceless sound นั่นเอง เช่นในการออกเสียงเพเสนะคะ ปรากฏในตำแหน่งพยัญชนะต้นในภาษาไทยนะคะ หรือว่าเพเสในภาษาอังกฤษนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่สองอ่ะ เส้นเสียงปิดนะคะ closed glottis นะคะ เส้นเสียงทั้งสองเส้นเนี่ย มันเคลื่อนมาติดกันสนิทเลย ลมมันก็เลยผ่านไม่ได้ ไม่สามารถผ่านได้ มีลักษณะคล้ายกับการกั้นหายใจนะคะ เราก็เส้นเสียงมันก็จะไม่มีการสั่นเกิดขึ้น เราก็จะเรียกเสียงเนี่ยว่าเสียงกักที่เส้นเสียงนะคะ หรือว่า glottal stop นั่นเอง เช่นในการออกเสียงเอะนะคะ ที่ปรากฏในตำแหน่งพยัญชนะต้นหรือเสียงที่พบในพยางค์ที่มีสระเสียงสั้น อ่า ไม่มีรูปพยัญชนะปรากฏให้เห็น เช่นแม่กอกานั่นเอง เช่น ในคำว่าดุ คำว่าติในภาษาไทยนะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษที่เป็นเสียงเถอะ ออกเสียงเป็นเสียงกักที่เส้นเสียง เมื่อปรากฏเป็นเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ ของพยางค์หน้า และมีพยัญชนะต้นของพยางค์หลังตามมานั่นเอง ในส่วนต่อมานะคะ ส่วนที่สามแล้วก็จะเป็นเส้นเสียงปิดเปิดนะคะ glottis on vibration นะคะ เส้นเสียงทั้งสองเส้นเนี่ยจะเคลื่อนมาติดกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สนิทเนาะ มันก็จะคล้ายๆกับประตูที่เป็นบานสวิงที่มันปิด ปิดไว้อะ แต่ว่าลมเนี่ยมันก็ไม่ได้ผ่านได้สะดวกหรอก ทำให้กระแสลมที่มีจำนวนมากเนี่ย มันเลยต้องผลักให้เส้นเสียงเนี่ยมันแยกออกจากกัน จึงเกิดเป็นลักษณะนะคะ ที่เรียกว่าเส้นเสียงสั่น เกิดเป็นเสียงที่เราเรียกอีกอย่างนึงว่าเสียงก้อง หรือเสียงโฆสะนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า voice sound นั่นเองนะคะ เช่นเสียงเบเดนะคะ ที่ปรากฏในพยัญชนะต้นในภาษาไทยนะคะ หรือว่าเสียงเบเดในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ นอกจากการปิดเปิดของเส้นเสียงสลับกันไปมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้เกิดเสียงสั่นนะคะ หรือว่าเสียงก้องแล้ว อัตราความเร็วนะคะ ในการปิดเปิดของเส้นเสียงเนี่ย ยังทำให้เกิดระดับเสียงนะคะ หรือว่า pitch เนี่ยที่มันต่างกัน ซึ่งหากอัตราเร็วของการปิดเปิดสูงเนี่ย ก็จะเกิดเป็นเสียงสูงหรือเสียงแหลม แต่ถ้าอัตราความเร็วของการปิดเปิดมันต่ำเนี่ย ก็จะเกิดเป็นเสียงต่ำหรือเสียงทุ้มนั่นเอง ซึ่งในส่วนของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมีขนาดร่างกายที่เขาแตกต่างกันเนาะ ส่งผลให้ขนาดของเส้นเสียงเนี่ย ผู้ชายก็จะมีเส้นเสียงที่ใหญ่กว่าและหนากว่าของเส้นเสียงของผู้หญิงเนาะ ทำให้อัตราความเร็วของการปิดเปิดเนี่ยของเส้นเสียงเนี่ยมีระดับที่ต่ำกว่า เสียงที่ได้จึงทุ้มกว่านะคะ ไอ้เจ้าระดับเสียงนะคะ มีหน้าที่ในการจำแนกความหมายของคำในบางภาษานะคะ เช่นในภาษาไทยเนาะ ถ้าออกเสียงปอปาตามด้วยสระอานะคะ ด้วยระดับเสียงที่มันต่ำเนี่ย หรือว่าวรรณยุกต์เอกของเราเนี่ยก็จะได้คำว่าป่า แต่ว่าถ้าหากออกเสียงด้วยระดับเสียงสูงนะคะ เช่นวรรณยุกต์ตรีเนาะ ก็จะได้คำว่าป๋าออกมา ภาษาที่ใช้ระดับเสียงนะคะ ในการแยกความหมายของคำเนี่ย เราเรียกมันว่าภาษาที่มีวรรณยุกต์นั่นเอง tone languages นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในภาษาจีน ภาษาเวียดนามนะคะ แล้วก็ภาษาไทยของเรานั่นเอง แต่ในบางภาษานะคะ ระดับเสียงเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในด้านความหมายในระดับคำเนาะ แต่มีหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงความหมายในระดับของประโยคเลย เราเรียกว่าภาษาที่มีระดับเสียงสูงต่ำนะคะ หรือว่าทำนองเสียง หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า intonation languages นะคะ เช่นในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีการลดเสียงลงต่ำนะคะ ในประโยคบอกเล่า ประโยคคำสั่ง ประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วก็ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำถามแบบ question words นั่นเอง และมีการขึ้นเสียงสูงในการที่มันใช้ในส่วนของประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบที่ว่าใช่หรือไม่ใช่ เช่นอันนี้นะคะ ถ้าเป็น falling intonation เนี่ย เช่นตัวอย่างประโยคว่า What is your name? What is your name? เห็นไหมมันจะมีการกดเสียงลงต่ำลง แต่ถ้าเป็น rising intonation นะคะ Have you married? Have you married? เห็นไหมมันจะมีการเหินขึ้นไปนิดนึงเนาะ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย ภาษาที่มีระดับเสียงสูงต่ำหรือว่าทำนองของเสียงนะคะ ก็จะได้แก่เช่น ภาษาในกลุ่มของ Indo-European นะคะ เช่นภาษาฝรั่งเศส หรือว่าภาษาเยอรมันนั่นเองค่ะส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นเส้นเสียงชิดกันเนาะ ก็จะมีลักษณะเนี่ยสามลักษณะย่อยด้วยกันได้แก่หนึ่งเส้นเสียงที่ทั้งสองเส้นเนี่ยเขามาชิดติดกันนะคะ แต่ว่าไม่สนิททำให้กระแสลมเนี่ยยังผ่านได้ เออ โดยที่จะเกิดเสียงแบบเส้นเสียงจะไม่สั่นเนาะ ก็จะเรียกว่าเสียงกระซิบนะคะ หรือว่า whisper นั่นเอง สองนะคะ เส้นเสียงทั้งสองเส้นเนี่ยเคลื่อนมาชิดกันเฉพาะบริเวณเส้นเสียงส่วนหน้า แต่เส้นเสียงส่วนหลังเนี่ยแยกออกจากกันเล็กน้อย เพราะว่ากระดูกอ่อน arytenoid นั่นเอง ทั้งสองด้านเนี่ยมันดึงเส้นเสียงให้ออกห่างจากกันนะคะ เส้นเสียงสั่นขณะกระแสลมไหลผ่านเนี่ยก็เลยเกิดเป็นเสียงที่เรียกว่าเสียงพูดลมแทรกนั่นเองนะคะ หรือว่า breathy voice หรือ murmured voice นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของกระดูกอ่อน arytenoid อ่าดูไปตรงที่วงไว้เนาะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมักพบในภาษาที่ใช้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เช่นเสียงแบบเนี่ยเดียดะดะเนี่ยในคำว่าบุตตานะคะ ในภาษาฮินดีนั่นเอง และข้อที่สามนะคะ เส้นเสียงทั้งสองเส้นเนี่ยเคลื่อนมาชิดกันเฉพาะบริเวณเส้นเสียงส่วนหลังอ่าแต่เส้นเสียงส่วนหน้าเนี่ยแยกออกจากกันเล็กน้อยก็จะสลับกันนิดนึง เพราะว่ากระดูกอ่อน arytenoid ทั้งสองด้านเนี่ยดึงเส้นเสียงให้ชิดกัน จะเกิดเป็นเสียงนะคะที่เรียกว่าเสียงพูดต่ำลึกนะคะ หรือว่า laryngealized นะคะ หรือว่า clicky voice นั่นเอง ค่ะต่อมานะคะกระบวนการทำงานของเพดานอ่อนนะคะ oral nasal process นั่นเอง เมื่อกระแสลมเนี่ยผ่านจากเส้นเสียงเนาะก็จะไหลเข้าสู่บริเวณช่องปากนะคะ หรือว่าเรียกว่า oral cavity นั่นเอง หรือว่าช่องจมูกอ่า nasal cavity นะคะ โดยการปิดกั้นของเพดานอ่อนนั่นเอง หรือว่า velum ของเราอ่าซึ่งมันมีลักษณะอาการได้สองลักษณะนะคะ คือเพดานอ่อนเนี่ยยกขึ้นติดผนังคอแล้วเรียกว่าเพดานอ่อนปิดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดกระแสลมจะสามารถออกทางเดียวทางช่องปากได้ทางเดียวเนี่ยเราเรียกว่าเสียงลมที่ออกจากปากนะคะ หรือว่า oral sound นั่นเอง ได้แก่เสียงสระทุกเสียงเลย และเสียงพยัญชนะส่วนใหญ่ในภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ และหากเพดานอ่อนเนี่ยมันหย่อนตัวลงนะคะ เราเรียกว่าเพดานอ่อนเปิดอ่าซึ่งลักษณะของเพดานอ่อนในขณะหายใจตามปกติเนี่ย เมื่อเพดานอ่อนเปิดกระแสลมก็จะสามารถออกทางช่องจมูกได้ทางเดียว เพราะว่ามีการกักกันโดยอวัยวะอื่นไว้ในช่องปากเนาะ เราเรียกว่าเสียงลมที่ออกจากทางช่องจมูกนะคะ หรือว่าเสียงนาสิกนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า nasal sound นั่นเอง ใช่ ก็จะได้แก่อ่า เมเนเงในภาษาไทยนั่นเอง เช่นในภาษาอังกฤษก็จะเป็นเมนะคะ ในคำว่า moon อ่า moon หรือว่าเสียงเงในคำว่า song อ่าในภาษาอังกฤษของเรา และในส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นกระบวนการการทำงานนะคะ ในอวัยวะช่องปากนั่นเองหรือว่า articulatory process นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยสองส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกนะคะ เราเรียกว่าฐานกรหรืออวัยวะที่ใช้ในการออกเสียง คล้ายกับการตบมือของเราเนี่ยแหละ เออ โดยที่ถ้าเราตบมือใช่ไหมใช้ส่วนไหนของอวัยวะที่แตกต่างกันเนี่ย ก็จะได้เสียงที่ต่างกันไป เช่น ถ้าเราตบมือด้วยสองข้าง อ่า หรือว่าการใช้มือตบไปที่หัวไหล่ หรือการใช้มือตบไปที่หัวเข่า เสียงที่มันจะได้ออกมาในแต่ละอย่างเนี่ย ก็จะแตกต่างกันนั่นเอง และข้อที่สองนะคะ ลักษณะการออกเสียงนะคะ หรือว่าวิธีการที่อวัยวะกักกันลมในขณะที่ออกเสียงเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับวิธีตบมือแหละที่มีหลายลักษณะอาการ เช่น ตบมือรัวๆ รัวๆมาเลย หรือว่าการตบมือช้าๆ แบบค่อยแปะ แปะ แปะ อ่า แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีการเกิดเสียงที่มันมีลักษณะแตกต่างกันไปนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้กันมาบ้างและสำหรับกระบวนการการออกเสียงเนาะว่ามีสี่ขั้นตอนหลักสำคัญด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าในส่วนของฐานกรในการออกเสียงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ